สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ทุกๆพลังรักทุกๆชมรมทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกครับพี่น้อง พบพ้อกับต่อโชคธนชัยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผม สานต่อเรื่องราวนะครับ ดราม่าแดนซ์ทีมเทงานวงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ แม่พรภิรดี ซึ่งผมก็ถือว่าเป็นคนใน ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวหมอลำเพชรลำเพลิน ผู้ถูกกระทำนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดนะครับ ในเรื่องของจรรยาบรรณ และจะมาพูดส่งกำลังใจให้แม่พรนะครับ ในคลิปนี้นะครับพี่น้อง เรื่องราวนะครับ มันก็มีอยู่ว่า ผมไม่รู้นะครับ เบื้องลึกเบื้องหลัง หมายความว่าเรื่องสัญญาหรือข้อตกลงที่แม่นะครับ แล้วก็พ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทีมผู้บริหาร เพิ่นได้ตกลงกัน และก็เซ็นสัญญากันกับทีมแดนซ์ทีมนั้น ซึ่งผมบ่รู้รายละเอียดตรงนั้นนะครับ ไม่รู้รายละเอียดตรงนั้น แต่ผมจะมาพูดในมุมมองและก็ทัศนคติ จรรยาบรรณของสายอาชีพ ศิลปินหมอลำ หรือแดนเซอร์ ซึ่งเป็นวงการเดียวกัน เป็นสายอาชีพเดียวกัน บ่มีแดนเซอร์ก็บ่มีหมอลำ บ่มีหมอลำก็บ่มีแดนเซอร์นะครับ ซึ่งเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เป็นพี่น้องครอบครัวเดียวกัน ศิลปินหมอลำ แดนเซอร์ อาจารย์นักดนตรี คอนวอย ทุกๆคนสำคัญที่สำคัญหมด ในคำว่าองค์ประกอบคำว่าหมอลำหมู่ หมอลำซิ่ง หมอลำหยังก็ซ่างนะครับ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ไม่สมบูรณ์แบบ เพราะว่าทุกๆตำแหน่งสำคัญมาร่วมกัน มันจั่งสิเป็นคำว่าวงได้นะครับพี่น้อง เมื่อขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วบัดทีนี้ มันก็เป็นอย่างที่เห็น ผลงานมันก็ออกมาได้ไม่เต็มที่ ผลงานมันก็โชว์ได้ไม่เต็มรูปแบบ เสียหายตรงไหนทีนี้ เสียหายตรงที่เจ้าภาพ เขาจะประทับใจเราไหมล่ะ เขาก็จะไม่ประทับใจเรา เพราะเขาจ้างด้วยเงินจำนวนใดก็ซ่าง เขาก็อยากเห็นผลงานที่เต็มรูปแบบให้สมค่าจ้างนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์นี้นะครับ ซึ่งหมอลำเฮาบ่ได้เป็น จริงๆ กะสิว่าจั่งใดเนาะ ดีที่เจ้าภาพน่ารัก เจ้าภาพกะรู้จักกันกับต่อโชคนะครับ แม่โอ๊ตนะครับ แม่โอ๊ต ซึ่งเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่เทศบาล ซึ่งเพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้เซ็นสัญญาในงานนี้ แม่โอ๊ตเป็นน้องของบอสโน๊ตอีสานนครศิลป์นะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเด้อนะครับ ที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพงานบ้านทุ่มขอนแก่นที่ผ่านมานะครับ ดีที่เพิ่นเป็นคนที่จิตใจดีและเข้าใจนะครับ ในเมื่อปัญหามันเกิดแล้ว ก็แก้ไขสถานการณ์ไปตามนั้นนะครับ ผมก็งึดอยู่ว่าจิตใจคุณทำด้วยอะไร คุณไม่มีจรรยาบรรณเลยเหรอ เอาตรงๆ เรื่องภายใน เรื่องหลังบ้าน จะอะไรก็ช่าง ผมไม่รู้ด้วย เพราะว่าอิหยังสิเกิดขึ้นอิหยังก็ตาม ให้มันเสร็จงานก่อน รักษางาน เฮ็ดงานให้มันแล้วก่อน ไม่ใช่เทกลางอากาศแบบนี้ มันเป็นคนที่ไม่มีจรรยาบรรณในการทำงาน ทุกๆ อาชีพมีจรรยาบรรณครับ หมอก็มีจรรยาบรรณหมอ ครูก็มีจรรยาบรรณครู หมอลำ สายอาชีพหมอลำก็เช่นกัน ก็ต้องมีจรรยาบรรณ ทุกๆ ที่มีเบื้องหลังเบื้องลึกนะครับ มีหลังบ้านนะครับ ตรงนั้นก็ส่วนปัญหาตรงนั้นผมไม่รู้ แต่จรรยาบรรณที่ทุกๆ คนควรทำนั่นก็คือ รับผิดชอบงานให้มันแล้วซะก่อนนะครับ โอ้ อันนี้เทไม่มาเลย อันนี้เหมือนเจตนาเลย เจตนาที่จะฆ่า วงเพชรลำเพลินเราให้จม ให้เสียหายเลย ก็เสียหายอีหลีครับมื้อนั้น วันนั้นเสียหายนะครับ แต่ด้วยสติปัญญา ด้วยไหวพริบการบริหารของพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวด ของแม่พรพิรดี และทีมบริหารร่วม เพิ่นเก่งครับ เพิ่นมีประสบการณ์ เพิ่นก็เลยแก้ไขปัญหานะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมบ่ได้ย้องวงเจ้าของนะครับ เพชรลำเพลิน น้องๆ ทักมาชมเต็มมาก สนุกมากวันนั้น มื้อนั้นเทิงเครื่องเสียง เทิงนักดนตรีแน่น นักร้องแน่นครับ ม่วนครับ เต้ยดีครับ ก็เลยกลายเป็นว่ากลบเกลื่อนนะครับ สิ่งที่เฮาขาดตกบกพร่องไปได้ ก็ถือว่าโชคดี พี่น้องแฟนคลับ FC หน้าฮ้าน เพิ่นก็น่าฮัก เพิ่นก็เข้าใจ เจ้าภาพที่น่าฮัก เพิ่นก็เข้าใจนะครับ แต่ข้อยบ่เข้าใจว่าคนที่เฮ็ดแบบเนี้ย เขามีจิตใจจั่งใด เขามีความคิดจั่งใดนะครับ คุณต้องใจร้ายแค่ไหนนะครับ ต่อโชคนี่ก็น้ำตาพังเหมือนกัน สงสาร สงสารแม่พร สงสารพ่อผู้ใหญ่บ้าน แล่นหน้าแล่นหลัง ไม่เข้าใจว่าเพชรลำเพลินเราทำไมต้องเจอแต่แบบนี้นะครับ หลายๆ คนนะครับ เอฟซีหลายคน เอฟซีบางคนเนาะ เอฟซีบางคนเพิ่นก็ว่าต่อโชคบ่ฮักวง ว่าต่อโชคนั่นนู่นนี่นะครับ ไม่เป็นไร แม่พรจะรู้ดีว่าต่อโชครักแม่พรแล้วรักวงไหม พี่น้องก็สิเห็นด้วยสายหูสายตาว่าต่อโชค ตั้งแต่กลับเข้ามาต่อโชคเฮ็ดอิหยังแหน่ หน้าที่บทบาทต่อโชคไม่เคยขาด ไม่เคยลา สู้ไปกับวงตลอด เจอปัญหาหยังก็เจอมานำกันตลอด ก็คือว่าล่ะพี่น้อง เฮาสิให้คนมาฮักเฮา คนร้อยคนมารักเราทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้ คือว่านะครับพี่น้อง เอ้า สุดท้ายนี้เรื่องทั้งหมดทั้งมวลมันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็มีการแก้ปัญหาไปแล้ว ต่อไปก็คงจะเป็นหน้าที่นะครับของแม่ที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามีสัญญา มีหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่าง แม่ก็คงไม่เอาอะไรมากนะครับ แม่ก็สิเอาแต่ค่ามัดจำคืน 80,000 เท่าที่ฟังแม่พรเว้านะครับผมพี่น้อง เอา ซั่นล่ะนะครับพี่น้อง เฮากะสู้ต่อไป ฝากพี่ฝากน้องแฟนคลับ FC ทุกๆ ชมรม เป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน เป็นกำลังใจให้ศิลปินในทีมงานเพชรลำเพลิน แม่พร พิรดี พ่อผู้ใหญ่บ้าน ทีมงานผู้บริหารของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ สู้ต่อไป เป็นพลังบวกให้กันนะครับพี่น้อง ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน เฮาอย่าเหยียบ อย่าย่ำ อย่าซ้ำ อย่าเติมกัน เติมพลังใจให้กันและกันนะครับพี่น้อง เดินหน้าไปอย่างสง่างาม คนเฮาน่ะ มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก บางทีคนที่เขาล่มเขาจมอะ สักวันหนึ่งเราอาจจะได้พึ่งพาเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นเฮาอย่าไปเหยียบไปย่ำไปซ้ำไปเติมผู้อื่น กำลังใจสำคัญที่สุดนะครับพี่น้อง ต่อโชค สำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานผู้บริหาร พ่อผู้ใหญ่บ้าน แม่พร พิรดี และก็ขอบคุณแฟนคลับ FC หมอลำเพชรลำเพลินทุกๆ ท่านที่อยู่เคียงข้างเพชรลำเพลินเรามาโดยตลอด กอดกันแน่น บ่ไปไส ขอบคุณแฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณแฟนคลับ FC สาวน้อยนะครับ วงพี่วงน้อง ฮักแพงแบ่งปันกันพี่น้อง ขอบคุณมากมาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับผม